เออ
บ้านเรามีแมวนะ
เก่งกัญชาเก่ง
เธอชอบแมวไหม
โอ้
บ้านอยู่ไม่ไกลถ้าเธอจะไป
ย ดูดูดูนวดให้แม่
ก็ไป ได้ตามใจ Netflix
เอ้ยพี่แก้วดูเขานวดให้แม่จ๋า
ก็มีเธอจะดูเรื่องไหน
เขาใช้ได้เขาใช้กรงเล็บนวดให้แม่จ๋า
เห็นไหมอยู่กับฉันนั้นสุขใจ บ้านเรามีครัวนะ เธอน่ะหิวไหม
เขาก็ใช้ได้
อยากกินอะไรฉันจะทำให้เธอกิน
เป็นลูกที่น่ารักมากเลยเป็นลูกที่น่ารักแม่จ๋าปวด
ได้ทุกอย่างแม่เราคงดีใจถ้าได้เธอเป็นสะใภ้
แม่จ๋าปวดอ๋อนวดให้แม่
และฉันจะยกหมดทั้งใจ
<laughs> นวดให้แม่
ให้กับเธอ
<laughs> กัญชานวดให้แม่ โอ้ยดีกว่าพี่แก้วอีกอ่ะ เอ้ยกัญชารู้ด้วยว่าแม่ปวดโอเค
เพิ่งได้รู้
ใช่แม่ปวดแขน
ว่าแมวไม่ควรกินข้าวกับปลาท
กัญชานวดให้แม่เหรอคะ
ู หากกินทุกวันมันเค็ม
อืมดีมากดีมาก เออเก่งเก่ง ใช่ไหมอ่ะ อย่าให้แม่เจ็บนะ นวดดีๆนวดดีๆนวดดีๆ โอเคนวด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 ให้แม่ก่อน ใช่ตรงนี้แหละเก็บเจ็บอืม ใช่ใช่ อืมใช่เลย ตรงนี้แหละที่แม่ปวด ปวดปวดเลยล่ะเออเก่ง นวดนวดนวดโอเค น่ารัก รู้จักตอบแทนบุญคุณ โอเค เออ โอเคโอเค นอนเถอะนอนเถอะ ไม่ว่ากันนอนไปนอนไป